ฝามีเนียมนี่แหละครับ มีเนียมมันแพง
อันนี้ตุ่มนี้หล่นแล้วไม่เก็บใช่ไหม
ไม่เก็บครับพี่ดี
โอ้
อ่ะเดี๋ยวเราไปอีกซอยเดียวครับผมวนกลับละ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรโอ้หาย ฮะ โอ้ขยะอันตราย อย่าเข้าไปใกล้นะขยะอันตรายครับ <laughs> ขยะอันตรายนะครับ ฮัลโหล นี่ก็เพิ่งทำหมังนี่จุลินทรีย์ไข่
หมดหรือยังครับ
อือฮึ เดี๋ยวขึ้นรถก็หลับเลยเนี่ยนะ <laughs> แบตหมดแล้วมั้ย
เรื่องของบ้านผู้ใหญ่นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของนวัตกรรม แต่ว่า ตัวนวัตกรรมเนี่ยหลาย ๆ บ้านก็ทำอยู่แล้วนะครับ ที่ทุกท่านอยู่ตรงนี้ครับนวัตกรรมเนี่ยครับเราทำมาเพื่อ ตอบโจทย์ให้กับพวกที่เขาอยู่ทางกรุงเทพทางกทมเนี่ยครับเพราะว่าตอนปี 59 นะครับมีคณะเข้ามาศึกษาดูงานเราตั้งแต่ปี 59 นะครับเราเจอหนึ่งคำถามนะครับที่เราตอบแล้วเราไม่มีคำตอบให้เขาก็คือในเรื่องของเศษอาหารนะครับเขาบอกว่าที่บ้านเขาก็แยกคัดแยกให้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่รู้จะไปทิ้งที่ไหนเขาก็รวบรวมส่งให้กับทางเทศบาลเหมือนเดิมนะครับในเรื่องของเศษอาหารใส่ถุงผูกแล้วก็ทิ้งรวมกับขยะทั่วไปนะครับเพราะว่าเขาถามเราเนี่ยที่เนี่ยทำยังไงผมบอกว่าผมนำไปเลี้ยงสัตว์ทำปุ๋ยหมักก็จบนะครับแต่พอเราได้คำถามตัวนั้นมาครับเราก็เลยชุมชนผมเนี่ยเราไม่ได้มีแค่ชุมชนทำแต่คนเดียวเนาะเราจะมีภาคีเครือข่ายผมจะมี SCGP โรงงานบ้านโป่งซึ่งมี CSR ที่ร่วมคิดร่วมทำแล้วก็ทำกับชุมชนตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับเรามีโจทย์ในเรื่องของเศษอาหารที่เราบอกเขาว่าเนี่ย เราจะตอบโจทย์ให้กับเขายังไงดีนะครับ ในเรื่องของ เศษอาหารที่เขาแยกแล้วเขาก็ต้องไปทิ้งรวมเหมือนเดิม โดยไม่แยกก็เหมือนกันนะครับเขาก็เลยไปคิดมาว่าเอ๊ะมันมีตัวนวัตกรรมตัวถังกินโคลนเมืองนอกอะครับ ซึ่งเขาไปได้แนวคิดมาแล้วแต่ว่าตัวนั้นอะเราเอามาประยุกต์ให้เข้ากับเมืองไทย มาทดลองทำที่นี่ ทดลองใช้ที่นี่จนสามารถใช้งานได้จริง แล้วก็ตอบโจทย์ให้กับเขาได้จริงๆนะครับ ก็เลยกลายเป็นตัว ตอนผมออกรายการไทย PBS นะตอนนั้นมันจะเป็นชื่อถังเขมือบโลกชื่อน่ากลัวหน่อยนะครับ แล้วก็ปัจจุบันพอได้รับรางวัลจากกรมสุขภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นถังหมักรักโลกนะครับ ชื่อก็จะดูดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งถังตัวนี้ครับเราเอามาตอบโจทย์ให้กับสำหรับคนที่ไม่มีทางไปในเรื่องของเศษอาหารในครัวเรือนนะครับ ถังจะประกอบด้วยกันทั้งหมด 3 ใบนะครับ ตัวนี้จะเป็นถังขยะลักกี้ ซึ่งเอามาทำเป็นกลไกในเรื่องของการควบกล้ำกลิ่นนะครับ ปัจจุบัน TikTok เยอะมากเลยนะครับ ที่ลอกเลียนแบบความคิดแล้วไปขาย แล้วก็กลไกจะไม่ค่อยถูกต้องนะครับ แล้วก็ตอนนี้บางเพจก็เอาคลิปของเอิร์ธสดชื่นกับพี่สุทนไปลง แล้วก็เหมือนทำเป็นเหมือนถังของตัวเองนะครับ โดยไม่ใช่ถังของพี่สุทนนะครับ พี่สุทนถ้าใครเคยเห็นกับเอิร์ธสดชื่นก็คือ CSR ที่อยู่กับชุมชนนี้นะครับ แล้วก็ถังที่เป็นกลไกอีกหนึ่งถังก็คือในเรื่องของตัวกระป๋องดำตัวนี้ผมใช้เบอร์ 16 นะครับ ถังที่จะถูกฝังอยู่ในดินนะครับ เราจะมีการเจาะรูที่ก้นเนี่ยรอบๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างรอบๆเลย รูตรงนี้สามารถเจาะมากเจาะน้อยได้ แต่ถ้ายิ่งมากยิ่งดีมันจะซึมไวนะครับแต่ที่ผมทำก็คือประมาณ 9 รูด้านข้างประมาณ 12 นะครับ แล้วก็รูเนี่ยเราจะเจาะไม่เกินครึ่งถังนะครับ ถังใบนี้จะถูกฝังอยู่ในดิน เวลาที่เราจะฝัง เราจะขุดหลุมที่มีความลึกเท่ากับถังใบนี้ประมาณ 31 เซนนะครับ แล้วก็ที่ผมบอกว่าเป็นกลไกสำคัญเลยที่ในเรื่องของการควบกล้ำกลิ่นนะครับถังตัวนี้ผมเรียกว่าถังขยะลักกี้นะครับ เราเอามาจริงๆจริงๆมันเป็นนโยบายของมหาดไทยเนาะถังขยะเปียกลดโลกร้อนซึ่งทุกครัวเรือนจะต้องทำ 100% ในแต่ละเทศบาลนะครับ แต่ว่าเราทำมาก่อนละ ก็คือในเรื่องของการตัดก้นมีฝาปิดไปฝังส่วนมากเปิดมาเต็มแล้วก็ย้ายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าอยากให้มันไม่เต็มนะครับ เราก็เจาะรูด้านข้างเพิ่มก็ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องมีกลไกแบบคว่ำแบบนั้นก็ได้ เจาะรูข้างๆถังเพิ่มนะครับ แต่ว่าก่อนทิ้งก็เหมือนกันก็คือคนก่อน คนแล้วก็ถึงจะทิ้งลงไป ถ้าเราไม่คนนะครับ มันจะไปทับถมเรื่อยๆ มันก็จะเต็มไวขึ้นนะครับ ตัวนี้ครับเราเอามาเป็นกลไกในเรื่องของการควบกล้ำกลิ่น เรามีการตัดที่ก้นออกนะครับ แล้วก็กลไกจริงๆอยู่ที่ขอบที่เราเจาะรูเล็กๆ ขอบเนี่ยครับ เมื่อมันเกิดอุณหภูมิความร้อนนะครับอากาศที่มันขึ้นมันจะขึ้นจากด้านข้างไม่ขึ้นจากตรงกลาง เพราะว่าถังตัวนี้จะมี3ใบ ตัวนี้เราจะมาคว่ำอยู่ด้านในใบที่ถูกฝังอยู่ในดินนะครับ ก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งมีขนาดเท่ากับใบที่ถูกฝังอยู่ในดิน ตัดแค่ก้นออกอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นรุ่นแรกที่เรามีการเว้าหูและให้ลงกันได้พอดี แต่ปัจจุบันที่ผมทำก็คือใช้หูล็อกกันเองโดยที่ไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ เพราะว่า ส่วนที่เราทำเนี่ย ที่เราเจาะก้นออกตัดรูทุกอย่างสามารถส่งไปรีไซเคิลได้อยู่ แต่ว่าหูตัวนี้ครับ ถ้าเราตัดออกครับ ก็คือร้านไม่รับซื้อ เพราะว่ามันจะมีทั้งพลาสติกกับโลหะติดนะครับ ผมก็เลย ใช้หูมันเนี่ยเป็นตัวที่มันล็อกกันเอง โดยที่ไม่ได้ตัดทิ้งเลยนะครับ แล้วก็ลดขั้นตอนการเสียเวลาไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งก็ที่จะมาครอบนะครับ ซึ่งกลไกครับเมื่อประกอบเสร็จนะครับ ถังนอกกับถังในจะไม่ห่างกันเยอะเนาะถ้าใครเห็นใน TikTok คือถังใบในเนี่ยจะอยู่ต่ำเยอะมาก แล้วเขาบอกว่าควบกล้ำกลิ่น แล้วก็รูข้างๆเขาก็ไม่ได้เจาะ ซึ่งเขาไม่ได้รู้กลไกในเรื่องของการทำงานเลย เพียงแค่รู้แนวเฉยๆ แต่ว่าที่เขาทำไปเพราะว่าเขาหาใบในไม่ได้นะครับ เคยมีคนโทรมาถามผมเนาะว่าซื้อที่ไหนผมก็บอกไปผมก็บอกนะผมไม่เคยปิด เพราะว่าถังชุดนี้ไม่ได้จดลิขสิทธิ์นะครับ แต่ว่าที่จดลิขสิทธิ์เป็นถังคู่ดินของ SCG นะครับ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่จดลิขสิทธิ์นะครับ ถังใบนี้นะครับที่เรามาตอบโจทย์นะครับ เมื่อประกอบครับที่ระหว่างถังประกบกันเพื่อที่จะป้องกันกลิ่นออกนะครับ เพราะว่าถ้าเราฝังต่ำกว่านี้ขอบเนี่ยครับกลิ่นมันสามารถซึมออกได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราฝังจะต้องให้มิดขอบรอยต่อนะครับ แล้วก็ที่สำคัญด้านบนส่วนที่เหลือนะครับ จะต้องให้โดนแสงแดดนะครับ เพราะว่าถังใบนี้เราจะใช้ตัวแสงแดดทำให้เกิดอุณหภูมิความร้อนนะครับ ถังมันจะมี2ชั้นนะครับ ตรงกลางจะเย็น ด้านข้างจะร้อน เมื่อมันเกิดอุณหภูมิความร้อนนะครับ ก๊าซก็จะขึ้นจากด้านข้าง มาเจอความเย็นตรงกลางมันก็จะวนกลิ่นลงไปนะครับ ในช่วงกลางวัน ส่วนกลางคืนจะกลับกัน กลางคืนก็คือตรงกลางเนี่ยจะมีความอบด้านข้างจะเย็นกว่า กลิ่นมันก็จะวนจากตรงกลางออกด้านข้างนะครับ ก็เลยทำให้ถังใบนี้เวลาที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ยไม่มีกลิ่นนะครับ แล้วก็ ถ้าสักพักหนึ่งอากาศลงถึงจะมีกลิ่นสำหรับถังตัวนี้นะครับเป็นถังหมักรักโลก บางคนบอกว่า มัน จริงๆวัตถุประสงค์ใบนี้ไม่ได้ทำมาเพื่อให้มันเกิดเป็นปุ๋ยหมัก แต่ว่าทำมาเพื่อที่จะกำจัดเศษอาหารให้หมด บางคนบอกว่าทำแล้วได้ปุ๋ยได้ปุ๋ยที่มันได้ปุ๋ยเพราะว่ามันทิ้งลงไปแล้วมันเต็มนะครับ เราก็ต้องหยุดการทิ้งและรอให้มันเกิดการแห้งตัวเป็นสีดำแล้วก็กลายไปเป็นปุ๋ย ถามว่ามันย่อยยังไงก็คือรูที่เราเจาะไว้นะครับ มันจะเป็นพวกหนอนไส้เดือนแมลงอะไรต่างๆ จะเป็นตัวที่ดึงเศษอาหารตัวนี้ลงไปนะครับ แล้วก็ ฝังได้3รูปแบบเนาะ เมื่อกี้ผมบอกว่าฝังในพื้นดิน อีกอย่างหนึ่งดูดีขึ้นมาหน่อยก็คือฝังในวงบ่อซีเมนต์นะครับ ขนาดเมตรหรือเมตรยี่ก็ได้เราถังตั้งแล้วก็สามารถฝังแล้วก็ทิ้งเศษอาหารได้ปกติ รอบๆเราสามารถปลูกพืชปลูกผักได้นะครับ แล้วก็ดินบริเวณนั้นนะครับ พืชก็จะได้แร่ธาตุอาหารจากการย่อยสลายไปแล้วนะครับ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งที่ถังใบนี้สามารถใช้ได้ก็คือฝังในกะละมังซักผ้านะครับ ผมทดลองแล้วนะครับ จะอยู่ด้านหลังก็คือใช้งานได้จริง แล้วก็ทิ้งเศษอาหารได้จริง อันนี้สำหรับคนที่อยู่คอนโดไม่มีพื้นที่ที่จะทิ้งเศษอาหารตรงนี้นะครับ ก็เลยเอาถังใบนี้ไปใช้ประโยชน์ได้ แต่ว่าถ้าเป็นมหาดไทยไม่ได้นะครับ มหาดไทยมันจะกลไกจะไม่เหมือนกัน ก็คือมันเต็มมันจะต้องดึงออกอย่างเดียว แต่ตัวนี้ก็คือมันจะมีช่วงเวลาที่มันเกิดการแห้งลงแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยได้ แล้วก็ที่มันแห้งเราตักออกเอาไปใช้ประโยชน์ก็คือไปผสมดินปลูกพืชปลูกผักได้เลยนะครับสำหรับตัวถังหมักรักโลกตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นในเพจเราก็จะมีคลิปวิดีโอที่เราทำให้ดูว่าเวลาที่มันทิ้งกับเวลาที่มันเป็นปุ๋ยแล้วเนี่ยเราสามารถตักออกไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ตัวนี้ สำหรับชุมชนปัจจุบันที่ทำส่งหน่วยงานต่างๆก็อยู่ชุดหนึ่งประมาณ200แต่ว่าขายในเพจอยู่ที่ชุดละ299นะครับส่งแล้วก็เก็บเงินปลายทางอีกตัวหนึ่งที่เชื่อมโยงกันเมื่อกี้หลายท่านถามว่าที่นี่อาจจะเรื่องไข้เลือดออกลูกน้ำยุงลายนะเราแก้ไขปัญหาน้ำเสียนะครับหนึ่งเบื้องต้นก็คือในเรื่องของการดักไขมันนะครับเราจะมีถังดักไขมันแบบง่ายๆนะครับก็คือ ในเรื่องของถังใบเดียวนะครับเราจะมีการเจาะท่อครึ่งถังก็คือกลไกมันเหมือนน้ำกับไขมันนะครับมันจะลอยแยกตัวจากกันนะครับเราจะมีการเจาะแล้วก็ทำท่ออยู่ด้านในเนี่ยครับเวลาใช้งานก็คือเติมน้ำลงไปก่อนพอน้ำมันเต็มล้นออกก็คือขั้นตอนพร้อมแล้วนะครับแล้วก็ตะกร้าตัวนี้เป็นตัวกรองเศษอาหารเราจะต่อเมื่อเรากินเศษอาหารเสร็จเราก็จะล้างจานใช่ไหมเราจะต่อท่อซิงค์ล้างจานมาลงที่ตรงนี้ตะกร้าดักเศษอาหารแล้วก็น้ำที่ลงไปเนี่ย ไขมันกับน้ำจะแยกตัวจากกันไขมันจะลอยแล้วก็น้ำที่ไม่มีไขมันเนี่ยก็จะถูกดันออกไปก็คืออันเนี้ยเราแก้ไขน้ำเบื้องต้นสำหรับชุมชนเรานะครับลดแหล่งน้ำคำได้ก็คือถามว่าลดยังไง แต่ว่าที่แรกไม่ลดนะครับพอเราเสร็จเราก็ปล่อยน้ำทิ้งเลยแต่น้ำที่เราทิ้งไปเนี่ยบังเอิญมันโดนแสงแดดแล้วมันไม่ซึมลงพื้นมันกลายเป็นตะไคร่น้ำมันก็เลยทำให้น้ำไม่ซึมลงพื้นกลายเป็นแหล่งน้ำคำเราก็เลยต้องมาแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำคำโดยการทำตัวนี้เป็นตัวจำลองนะครับคือธนาคารน้ำใต้ดินเหมือนกันเลยแต่ว่าเราเปลี่ยนรูปแบบภายในเฉยๆเราเปลี่ยนเป็นอิฐหินถ่านทรายนะครับทุกท่านอาจจะไปดูใน YouTube ก็ได้ธนาคารน้ำใต้ดินจะมีขวดพลาสติกกรอกน้ำโยนแต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นอิฐหินถ่านทรายแทนแล้วก็ต่อท่อน้ำทิ้งตัวนี้ไปลงที่ตรงธนาคารน้ำตรงนั้นก็เลยสามารถลดแหล่งน้ำคำลูกน้ำยุงลายได้นะครับสำหรับตัว ถังตัวบ่อพักรักน้ำหรือว่าธนาคารน้ำใต้ดินนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผมเอามานะครับตัวนี้ผมเรียกว่าถังประสิทธิภาพสูงหรือว่าถังประหยัดน้ำอันนี้คือลดน้ำครั้งหนึ่งอยู่ได้7วันที่เรามาประกวดโตโยต้านะครับก็คือ ถามว่ามันประหยัดยังไงนะครับก็คือ ที่เราทำเนี่ยครับก็คือสมมุติว่าเราแบ่งถังตัวนี้เป็น 100% เนาะ 25% จะเป็นตัวที่กักเก็บน้ำอีก 25% ที่มีตะกร้าคว่ำอยู่เนี่ยเป็นตัวที่เป็นอุโมงค์อากาศเก็บอากาศแล้วก็อีก 50% เป็นดินที่เราจะปลูก พืชปลูกมะเขือปลูกพริกอะไรก็ได้ในนี้ครับถามว่าประหยัดยังไงก็คือเวลาที่เราลดน้ำครับสมมติว่ากระถางธรรมดานะคือเราลดเต็มที่เลยโดยที่เราไม่รู้เลยว่าน้ำที่เราลดไปเนี่ยไปเท่าไหร่แล้วแต่ถ้าถังตัวนี้คือลดลงไปแล้วเนี่ยน้ำล้นออกเนี่ยเราก็จะหยุดการลดละก็คือประหยัดแรกละประหยัดที่2ก็คือน้ำที่ขังอยู่นี้จะอยู่ได้ประมาณ7วันนะครับแล้วก็ พืชเนี่ยก็จะได้ทั้งน้ำได้ทั้งอากาศนะครับที่รากมันจะลงไปดูดซึมออกมาเนี่ยครับก็เลยทำให้มันเจริญงอกงามได้ค่อนข้างดีสำหรับตัวถัง ประหยัดน้ำถังประสิทธิภาพสูงตัวนี้นะครับมีทางเชียงรายติดต่อขอซื้อผมไม่ขาย
ครับ
เชิญไปต่อนะครับส่วน
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ขอบคุณครับส่วนป้ายเนี่ยดูถ่ายรูปไปดูได้นะครับเพราะว่า
วิทยากร
ได้ครับได้ไม่ได้จดลิขสิทธิ์นะครับแต่ว่าที่ผมทำจะเป็นตัวใหม่ไปแล้วนะครับ ถ้าจะละเอียดหน่อยจะมีขั้นตอนก็คืออยู่ที่ป้ายนะครับมันจะมีขั้นตอนบอกด้วยนะครับ
สวย
ตัวถังประหยัดน้ำจะอยู่ที่ป้ายตัวสุดท้ายนะครับ
ได้ความรู้ได้ความรู้
ปัจจุบันผมทำเป็นถังคู่แฝดไปแล้วนะครับ ตัวใหม่ก็จะมีขนาด 40 ลิตรYouTube ตัวนี้เดี๋ยวต้องไปดูในเพจของชุมชนบ้านหลังพับอะครับ จะมีอยู่นะครับ มีอยู่
ชื่อชมบ้านหลังครับ
ผมทำเป็นที่มันใหญ่กว่าเดิมก็คือถังคู่แฝดรักน้ำผมทำส่งของสำนักงานเขตวังเวลาที่ตัดแล้วอะครับ
หลังพับ
มันก็จะเหลือเศษนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะทิ้งให้กับทางของเทศบาลนะครับ ก็สามารถได้ดีแล้วก็ที่เนี้ยที่เห็นที่ รวมๆอยู่เนี่ยก็จะมีคนที่เขาตามบ้านนะครับเขาเวลาเขาใช้งานเสร็จแล้วเขาก็จะมาไว้ที่หน้าบ้านป้านันให้นะครับจะมีตะกร้าวางอยู่ใครจะทิ้งก็เอามาไว้ที่นี่นะครับ อย่างป้านันพอได้มาแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาล้างก่อนล้างแล้วก็ตากถึงจะมาขึ้นรูปอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ ทำแทบไม่ทันเหมือนกันช่วงที่มีคนมาดูงานเยอะๆนะครับ ตอนนี้เห็นว่ามีออเดอร์ แต่ว่าส่งเขาไม่ไหวครับมันเยอะมาก ทำไม่ทันนะครับ อันนี้ก็ถือว่า ขาดอย่างเดียวที่ผมไม่ได้พาไปดูนะแต่ว่าแต่ละบ้านก็ทำก็คือในเรื่องของขยะอินทรีย์ที่บ้านประกมเขาทำกล้วยฉาบแต่ว่าไกลไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าแต่ละบ้านก็มีทำหมดนะครับพวกขยะอินทรีย์จะคล้ายๆกัน แต่ว่าของประกมเนี่ยจะเด่นเพราะว่ามันเป็นปัญหาของเขาเองเปลือกกล้วยที่มีปริมาณค่อนข้างเยอะเขาสามารถบริหารจัดการได้ แล้วก็เลยจัดการขยะอินทรีย์ได้ก็กลายเป็นฐานเรียนรู้ด้วยนะครับ ก็ถือว่า แต่
เออ
นี่วันนี้เรากินข้าวเที่ยงกันหรือยัง
ยังฮะยัง วันนี้เราจะกินข้าวบ่ายกันเนาะเอามื้อเดียวเลยเอามื้อเดียว
ข้าวบ่าย มื้อเดียว
แต่
มื้อเดียว
ถ้าไปกินนะผมเนี่ยจะอยู่กลางๆหน่อย
อืม
ถือว่าโชคดีไปไหนก็ไม่ไกลมากครับห่างจากกรุงเทพประมาณ90
โอ้โห90 โลฮะ
แล้วก็เดี๋ยวด่วนบางใหญ่อะครับที่ขึ้นลงหน้าเทศบาลผมเส้นเนี้ย
ใกล้
คือ
อ๋อจะผ่าน
ไม่ผ่านครับขึ้นลงเลย
ลง
ขึ้นลงหน้าเทศบาลเลยนะครับ
อืม
โอ้โหแวะเข้าไปลำบากครับมันจะแยกเข้าไป
มานี่เห็นแต่ตุ่มไม่เห็น
อันนี้ที่เห็นน้ำเห็นอะไรเป็นโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ของผมแผ้งจะอยู่ด้านบนนะครับสองฝั่ง
โอ
ประมาณข้างละ 10ทั้งหมดเลยครับเป็นโซลาร์เซลล์
ไฟฟ้าที่ใช้ทั้งหมด
100% เลย
บวร
อันนี้แหละครับสะพาน 25,000
ครับ
ของวัฒนธรรม
โอ้
ผมทำไป 50,000 กว่า
อันนี้แหละครับ
ใช่แล้วก็ใช้เงินของกองทุนนี่แหละครับกองทุนขยะของเรานี่แหละครับ
อือหือ อันนั้นแหละ
เมื่อก่อนน้ำผมจะเป็นน้ำเสีย
อันนั้นแหละฮะเขาควางเปล่านะ
ไม่ครับ
<laughs> ไม้ไม้
น้ำผมนี่จะดำปีเลยนะครับ
โอ้แต่ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับแต่ผมขอกังหันน้ำมาแล้วก็หอยขมผมนี่ขึ้นละ
อืม ขึ้นฮะ
หอยขมนี่เยอะมากครับ
โอ้หอยขมเยอะมากเนาะ
ใครจะเข้าห้องน้ำก็เชิญนะครับ
สวยครับบรรยากาศนี้ครับ
ซื้อของฝากก็
เชิญครับ
ไม่หรอกมันมีคันเหล็กกลาง
อือหือไม่หักครับ
ถ้าไม่มีคันเหล็กกลางก็หัก
เออเนาะ หักก็ไม่เป็นไรเราจะได้ตกไปพร้อมกัน <laughs> ครับ
มันไม่ร้องมันเกิน
ฮะ
มันไม่ร้องมันเกิน
ไม่ร้องใช่ไหมไม่ร้องใช่ไหมโอ้ย เราก็มาเสี่ยงบนสะพานกันหน่อยเนาะ ถ้าเป็นสะพานแขวนจะเสี่ยงวันนี้ <laughs> ท่านผอ.ครับ บ้านรางพลับ เรากลับมาที่เดิมแล้วนะครับนี่ฮะไปดูงานมาครับโอ้โห ปราบเซียน เดี๋ยวว่าขึ้นรถปั๊บหลับกันเลย พริกอร่อย โอ้ครับผม น้ำพริกอะไรป้าเชงหรือเปล่า <laughs> น้ำพริกอร่อยเนาะ ครับผมแจ๋วเลยครับ
ซึ่งก็อาจจะแตกต่างจากทางบ้านเรานิดนึงนะคะ เดี๋ยวในโอกาสนี้ก่อนที่เราจะ ออกจากชุมชนบ้านรางพลับนะคะ แล้วก็ไปทานข้าวที่จังหวัดนครปฐมนะคะ ก็จะขอเชิญตัวแทนผู้เข้าร่วมอบรมนะคะ ก็คือพี่อินทิรามานะกุลนะคะ ผู้แทนภาคประชาชน แล้วก็เป็นรองประธานทสมด้วยนะคะ มากล่าวขอบคุณทางชุมชนบ้านรางพลับและคณะค่ะ ขอเรียนเชิญพี่อินทิราค่ะ
ค่ะเรียนท่านท้องถิ่นอำเภอบ้านโป่งนะคะที่อยู่กับพวกเราทั้ง2วันเลยพี่น้องชุมชนบ้านรางพลับทุกท่านนะคะก็มีความรู้สึกดีใจนะคะที่ได้มีโอกาส มาเยี่ยมเยือนกันเนาะแล้วก็เรื่องของการดูงานวันนี้ทำให้เราได้ความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นเยอะทีเดียวนะคะอย่างที่บอกว่าที่อยู่ที่นี่ล้วนๆแล้วแต่เป็นพี่น้องที่อยู่ในส่วนของสำนักงานปกครองท้องถิ่นจะเป็นส่วนใหญ่เราก็มีการเคลื่อนเรื่องการจัดการขยะแต่ว่าวันนี้ต้องขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณในส่วนของพี่น้องชุมชนท่านวิทยากรนะคะที่ได้ให้ความรู้จนหลายๆท่านเนี่ยรู้สึกเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปแล้วก็จะไปใช้ต่อยอดกันนะคะก็ในนามตัวแทนของจังหวัดจันทบุรีที่วันนี้เราเดินทางมาทั้งหมดเกือบ100ชีวิตนะคะมีทั้งท่านนายกท่านรองนายกท่านเลขาท่านปลัดนะคะรวมไปจนถึงทีมผู้บริหารแล้วก็น้องๆที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบกับงานการจัดการขยะที่จังหวัดจันทบุรีก็ขอขอบพระคุณในส่วนของพื้นที่บ้านโป่งเป็นอย่างสูงนะคะทั้งสองพื้นที่แล้วก็รวมถึงที่บ้านรางพลับด้วยที่ต้อนรับเราอย่างอุ่นหนาฝาคั่งก็ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นการขอบคุณให้ทั้งวิทยากรแล้วก็ทางท่านท้องถิ่นจังหวัดค่ะแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทางวิทยากรด้วยนะคะกับรางวัลทสม.ดีเด่นระดับประเทศด้านการบริหารจัดการขยะค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ในนามของชุมชนบ้านรางพลับนะครับ แล้วก็พี่มนต์และท้องถิ่นอำเภอบ้านโป่งนะครับ ที่ร่วมการขับเคลื่อนโครงการชุมชนไร้ขยะของอำเภอบ้านโป่งนะครับ ก็ขอขอบคุณคณะศึกษาดูงานทุกท่านนะครับ มีโอกาสเราอาจจะได้ไปเยี่ยมเยียนท่านบ้างนะครับ เพราะว่าวันนี้ขยะนะครับ ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญเพราะว่าหนึ่งขยะก็สามารถลดโลกร้อนได้ด้วย แล้วก็ ในเรื่องของกรมที่เขาเปลี่ยนชื่อเป็นกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยศูนย์เราก็จะขยับขึ้นไปในเรื่องของอากาศเข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าเราคงไม่หยุดแค่ขยะอย่างเดียวแต่ว่าเราจะทำในทุกๆเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็มีโอกาสนะครับ ก็ชุมชนก็อยากจะไปเยี่ยมเยียนท่านบ้างนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ เชิญนะใครจะเข้าห้องน้ำก็เชิญนะครับ ก็อีก 30 กิโลครับนครปฐมไม่ไกลนะครับ
30 กิโล เดินทางกลับกันครับ ลาก่อนลาก่อนลาก่อน โอเค ลาบ้านหลังพับครับ อะไรหล่นอะไรหล่นผ้าหล่นผ้าหล่นผ้าใคร คนเสื้อลายคนเสื้อลาย ถือผ้าเขาหล่นผ้าอะไรรู้ผ้าเช็ดหน้ามา
ตั้งใจทำ
หล่นไม่ได้ทำหล่นให้มา
ตามไปส่ง
โอ้อย่ามาซับน้ำตานะ <laughs> ครับเชิญครับโอ้ลาบ๊ายบายบ้านลังครับครับโอเคครับ บ๊ายบายบ้านหลังเอาไม้ผมเดี๋ยวผมเอาไปให้บนรถอ่ะอยู่รถคันที่สอง ลืมใช่ไหมหล่นใช่ไหมแต่ผมกำลังจะเอาไปให้
ผ้าอนามัย
โอ้ <laughs> อนามัยใช่ใช่ผ้าประเทศเราเรียกผ้าอนามัยเนี่ยเช็ดหน้าผ้าเช็ดหน้าผ้าเย็นผ้าเย็น ครับบ๊ายบายบ้านลังพับครับบ๊ายบายครับ เลขจะเอา ไม่มีเลขจะเอาใช่ไหม โอ้ โอเคบ๊ายบายดีครับบ้านลังพับบ้านลังพับครับครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ กล้องนี้ละเอียดนะเก็บละเอียดเลยนะ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ้านลังพับครับบ๊ายบายครับ โอเค ครับแน่บ๊ายบายครับโอ้ เยี่ยมเยี่ยม